ข้อความจากเทวทูต Metatron ความกลัว สื่อสารทางจิตผ่านนาตาเลียกลาสัน ซอส สวัสดีฉันเทวทูต Metatron ขยายความเป็นอยู่ของคุณตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนคุณในขณะที่เราเดินทางสู่การสำรวจความกลัว ฉันขอเชิญชวนให้คุณหายใจเข้าลึกๆในขณะนี้จากนั้นกลั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้และแน่นอนให้หายใจออกและหายใจตามปกติ เมื่อคุณกลั้นหายใจนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณประสบกับความกลัวเหมือนกับว่าคุณกำลังกลั้นหายใจจนร่างกายไม่สามารถทำงานได้อย่างที่เป็นอยู่แม้แต่จิตใจและอารมณ์ของคุณก็ไม่สามารถทำงานได้พวกเขาไม่ได้สัมผัสกับการไหลเวียนของพลังงานและพลังชีวิตตลอดความเป็นอยู่ของคุณนอกจากนี้ยังยากกว่าที่จะได้สัมผัสกับการสั่นสะเทือนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านตัวคุณ เมื่อคุณประสบหรือเกี่ยวข้องกับความกลัวเหมือนกับว่าคุณได้กดปุ่มหยุดชั่วคราวและคุณถูกระงับอยู่ในพื้นที่นั้นและทุกอย่างก็หยุดลงแน่นอนว่าร่างกายของคุณยังคงทำงานต่อไปและคุณก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปจิตใจและอารมณ์ของคุณยังคงทำงานต่อไปอย่างไรก็ตามราวกับว่าพวกเขากำลังทำงานโดยใช้พลังงานน้อยลงกินอาหารน้อยลงการสนับสนุนน้อยลง ลองนึกภาพหากคุณมีความกลัวในส่วนต่างๆของร่างกายและตัวตนของคุณส่วนต่างๆของร่างกายและร่างกายของคุณกำลังดิ้นรนราวกับว่าพวกเขากำลังทำงานโดยใช้แบตเตอรี่ต่ำพวกเขากำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณตกใจหรือทำให้อารมณ์หรือกระบวนการคิดตกต่ำฉันเพียงต้องการสนับสนุนให้คุณตระหนักถึงพลังที่ความกลัวมีอยู่เหนือร่างกายและความเป็นอยู่ของคุณเรามีพลังตรงกันข้ามกับความกลัวซึ่งก็คือความรัก ความรักช่วยให้คุณประสบความสำเร็จรู้สึกได้รับการเลี้ยงดูเข้าถึงพลังแห่งพลังชีวิตและถูกรายล้อมไปด้วยแรงสั่นสะเทือนอันศักดิ์สิทธิ์มันกระตุ้นให้คุณมีชีวิตอยู่บนโลกอย่างเต็มที่ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกนี้ประสบกับทั้งความกลัวและความรัก บางครั้งก็เกือบจะในเวลาเดียวกันเป็นไปได้ที่จะยึดมั่นในความเป็นอยู่ความกลัวและความรักและการเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งมันอาจจะรู้สึกเป็นธรรมชาติคุณอาจไม่รู้จักความกลัวด้วยซ้ำคุณอาจไม่รู้จักความรักด้วยซ้ำเพราะคุณคุ้นเคยกับพลังงานเหล่านี้มาก มันน่าสนใจเมื่อคุณประสบกับความกลัวคุณสามารถปล่อยให้ความรักเป็นยารักษาโรคได้แต่เพื่อให้ความรักเข้ามาอยู่ในตัวคุณอย่างเต็มที่และได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่คุณจำเป็นต้องยอมรับความกลัวเสียก่อน เมื่อคุณประสบกับความรักความรักของพระผู้สร้างที่หลั่งไหลผ่านตัวคุณเป็นเรื่องปกติที่ความกลัวอาจเกิดขึ้นเพราะความรักสนับสนุนให้คุณก้าวข้ามขอบเขตและข้อจำกัดดังนั้นความกลัวจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพื่อชำระล้างและรับรู้ หากคุณเพิกเฉยต่อความกลัวหรือผลักมันออกไปด้านข้างคุณจะปล่อยให้ตัวเองดำรงอยู่ในความรักอย่างไรก็ตามยังมีความกลัวอยู่อาจจะอยู่ข้างใต้อาจจะซ่อนอยู่และด้วยเหตุนี้คุณจึงไม่สามารถมีส่วนร่วมกับการสั่นสะเทือนของความรักได้อย่างเต็มที่ จำเป็นต้องนั่งข้างในและยอมรับความกลัวเพื่อสัมผัสประสบการณ์ความรักที่สั่นสะเทือนมากขึ้น ความกลัวสามารถครอบงำได้อาจทำให้เกิดอาการได้หลายอย่าง ความรักก็สามารถครอบงำได้เช่นกันมันอาจจะรู้สึกมากเกินไปมันสามารถผลักดันคุณให้เกินขอบเขตและข้อจำกัดในหลายๆด้านความรักมักกระตุ้นความกลัวที่ต้องระบายออกเสมอเพื่อให้ได้รับประสบการณ์ความรักที่มากขึ้นด้วยการแบ่งปันสิ่งนี้กับคุณข้าพเจ้าอัครเทวดา Metatron ปรารถนาที่จะสนับสนุนให้คุณตระหนักว่าความกลัวและความรักเกือบจะจับมือกันพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันพวกเขาเป็นเพื่อนกัน ความกลัวเปิดโอกาสให้มีความรักเกิดขึ้นหากคุณเลือกเช่นนั้น ความรักเปิดโอกาสให้ความกลัวเพิ่มขึ้นถูกเปิดออกราวกับเป็นฟองสบู่เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ความรักที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น สิ่งเดียวที่เป็นลบของความสัมพันธ์นี้คุณอาจพูดได้ว่าคุณกำลังประสบกับความกลัวแต่ไม่สามารถเรียกการสั่นสะเทือนของความรักได้ หากคุณสามารถเรียกการสั่นสะเทือนของความรักและเต็มใจที่จะเผชิญกับความกลัวรับรู้อย่างชัดเจนเพื่อดูว่ามันส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคุณอย่างไรมันส่งผลต่อจิตใจของคุณอย่างไรเพื่อรับแม้แต่ข้อความจากความกลัวเพื่อทำความเข้าใจจากนั้นคุณจะอยู่ในพื้นที่แห่งความรักเสมอ จริงๆแล้วคุณจะอยู่ในพื้นที่แห่งความกลัวก็ต่อเมื่อคุณไม่เต็มใจหรือไม่สามารถเรียกการสั่นสะเทือนของความรักได้หรือไม่เต็มใจหรือไม่สามารถเผชิญกับความกลัวและทำความเข้าใจกับมันได้ หากคุณเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นแสดงว่าคุณกำลังประสบกับความรักอยู่เสมอคุณดำรงอยู่และอยู่ในกระแสแห่งความรักอยู่เสมอแม้ว่าคุณจะประสบกับความกลัวก็ตามซึ่งหมายความว่ามีโอกาสสำหรับการเติบโตในทุกช่วงเวลาสำหรับการพัฒนาทางจิตวิญญาณความเข้าใจและการตรัสรู้ คุณอาจต้องการรับรู้ว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความรักแก้ไขความกลัวปลดปล่อยขจัดความกลัวอยู่เสมอสิ่งนี้ทำให้คุณอยู่ในสถานที่แห่งพลังแม้ว่าคุณจะประสบกับความกลัวไม่ว่าเล็กหรือใหญ่คุณก็อยู่ในพื้นที่แห่งพลังโดยรู้ว่าคุณสามารถแก้ไขมันได้และดำรงอยู่ในความรักต่อไป ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่กลัวความกลัวของตัวเอง หากคุณเต็มใจที่จะรักความกลัวของคุณเผชิญหน้ากับมันอยู่กับมันเข้าใจมันและปล่อยให้มันสลายไปแสดงว่าคุณกำลังรักความกลัวของคุณคุณอยู่ในพื้นที่แห่งพลังและการเติบโต ความกลัวจะปรากฏชัดอยู่เสมอแม้ว่าคุณจะรวบรวมความรักจำนวนมหาศาลที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมาก็ตามคุณอาจยังประสบกับความกลัวแต่ความกลัวจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ของคุณกับความรักเกือบจะเหมือนกับเพื่อนที่คุณรู้ว่าจะกลับมาแต่ยิ่งคุณเต็มใจที่จะอยู่กับความกลัวมากเท่าไรเพื่อนคนนั้นก็จะกลับมาน้อยลงเท่านั้น ถึงเวลาสำรวจความกลัวใดๆก็ตามที่เข้ามาในการรับรู้ของคุณให้เวลาและพื้นที่ของคุณแก่พวกเขาในลักษณะเดียวกับที่มีคนเจ็บปวดหรืออารมณ์เสียมาหาคุณคุณจะให้เวลาพวกเขาและคุณจะรับฟังพวกเขาโดยยึดเป้าหมาย ของการสนับสนุนและการเปลี่ยนแปลงไม่มีวิธีใดที่จะจัดการกับความกลัวของคุณได้ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ข้าพเจ้าอัคเทวดา Metatron สามารถแบ่งปันกับคุณได้คือการทำตามสัญชาตญาณของคุณ เมื่อคุณประสบกับความกลัวเมื่อคุณรับรู้และรับรู้มันจงนั่งกับมันและฟังมันสัญชาตญาณของคุณนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จเพื่อขจัดความกลัวนี้อย่างเต็มที่ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและคุณรู้วิธีแก้ไขความกลัวอย่างชัดเจน ฉันอัคเทวทูตเมตาตรอนฉันพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณขอบคุณ ฉันคือเทวทูตเมตาตรอน